โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมา ก็ขอกราบนมัสการพระอาจารย์วัดพระอาจารย์อานนท์ ขออนุโมทนาญาติโยมด้วยวันนี้หลวงพี่โอจะพูดถึง พระพระสาวก
ฟังได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
ทางด้านทางด้านผู้หญิงนะ พระสาวกที่เราที่เคยพูดพูดมานะท่านสาวกทางด้านผู้ชาย สาวกทางด้านผู้หญิงก็พวกอ่าถ้าก็ขอกับ ขออโหสิกรรมด้วยพูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็พวกท่าน พระเถรีถ้าถ้าฝ่ายชายเรียกว่าพระเถระใช่ไหม แต่พระถ้าพวกผู้หญิงถ้า ผู้สตรีเนี่ยเรียกว่าพระเถรี พระพระภิกษุณีเรียกว่าภิกษุณีสมัยสมัยก่อนสมัยพุทธกาลเนี่ยมีพระภิกษุแล้วก็ภิกษุณี พระภิกษุณีที่เป็นอรหันต์ก็มีเยอะนะแต่ถ้าแต่ถ้าจะเป็นในด้านเอตทัคคะเนี่ยเป็นเป็นเลิศด้านต่างๆเนี่ย มีเพียงสิบสามรูปเท่านั้น ก็จะขอนำมาพูดถึงทั้งสามรูป ภิกษุณีองค์แรกที่ในโลกที่เกิดขึ้นมาก็คือพระนางพระนางประชาบดีโคตมีนะเป็นพระนางของพระพุทธเจ้านั่นนะ ครั้นเมื่อ ท่านท่านรับหน้าที่เป็นแม่นมของพระพุทธเจ้าเมื่อพระนางสริมหามายาสวรรคตแล้วเนี่ยท่านต้องรับหน้าที่เป็นแม่พระแม่นม พระนางนางนี่นะเป็นพระแม่นมของพระพุทธเจ้า เจ้าชายสิทธัตถะ สมัยนั้น ช่วงที่พระเจ้าสุโธทนะที่เป็นกษัตริย์เนี่ย พร้อมได้มอบหมายให้พระนางเป็นแม่พระแม่นมนะเมื่อพระเจ้าสุโธทนะสวรรคตเนี่ย เมื่อ พระนางประชาบดีโคตมีจัดงานศพเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกว้าเหว ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนด้วยก็เลยอยากจะ บวชในพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าก็เลยไปทูลขอพระพุทธเจ้าขอบวชด้วย พระเจ้าก็ก็ไม่ไม่ทรงอนุญาตนะทรงปฏิเสธ ท่านขอพระเจ้าถึงสามครั้ง พระเจ้าก็ปฏิเสธหมดปฏิเสธทุกครั้งเลย มีทีนี้พระพุทธเจ้าก็เสด็จไปอยู่ในป่าที่ป่าอันธวันน่ะถ้าจำไม่ผิดนะ ในป่าในป่าที่ป่าในป่าที่แห่งหนึ่งนั้นมีมีมีวิหารในในในป่านั้นนะ พระนางพระชาบดีโคตมีเนี่ยท่านก็ปลงผมเลยนะปลงผมเสร็จแล้วก็ชักชวนศากยบุตรที่เป็นสตรีทั้งหลายเนี่ยห้าร้อยห้าร้อยคนเนี่ย ผมผมส้มผมผ้ากาสาวพักไปขอพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งไปขอบวชอีกทีนึง พระเจ้าก็ทรงปฏิเสธทรงปฏิเสธอีกครั้งทุกครั้งเลย ทีนี้ท่านก็พระนางพระนางก็พา พาพวกมาร่ำร้องไห้ในซุ้มประตูวัด พอดีพระอานนท์ท่านผ่านมาพอดีท่านก็ถามท่านก็ถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นพระนางก็ บอกให้พระนางทราบ พระอานนท์ก็รู้สึกสงสารอยากจะช่วยก็เลยไปขอพระพุทธเจ้าว่าไปถามทรง ทรงขอถามพระพุทธเจ้าว่า สตรีเนี่ยในพุทธศาสนาเนี่ยสามารถเข้าถึง สามารถทำให้แจ้งซึ่งมรรคผลได้หรือไม่พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสตอบว่าได้ พระอานนท์ก็ทรงทูลขอให้พระนางพระนางได้บวชเถิด พระเจ้าก็ท่านก็ทรงอนุญาตแต่ พระเจ้าท่านมีเงื่อนไขว่า ให้ถ้าพระนาง สามารถปฏิบัติตามครุธรรมแปดประการได้ครุธรรมแปดประการครุแปลว่าหนัก ทำอันหนักนะแปดประการเนี่ย แต่ทำถ้าทำได้ภายในสองปีเนี่ย จะก็ก็ทรงอนุญาตให้บวชได้ ท่านอานนท์พระอานนท์ท่านก็นำความนี้ไปไปไปทูลไปกราบทูลพระนางพระนางก็ทรงรับ คือครุธรรมแปดประการเนี่ย มันมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะอาตมาจะยกตัวอย่างเช่น ภิกษุณีถ้าบวชแล้วเนี่ยถึงแม้จะบวชแล้วประมาณถึงแล้วถึงแม้จะบวชแล้วร้อยปีร้อยพรรษาเนี่ย ก็ก็ต้องกราบ กราบกราบไหว้ลุกรับอัญชลีต่อพระภิกษุแม้บวชได้หนึ่งวัน หรือภิกษุณีต้องอยู่ใน ต้องอยู่ในสถานที่ที่จัดให้ที่มีพระภิกษุอยู่ด้วยอะไรทำนองนี้หรือ ภิกษุณีไม่สามารถแสดงธรรมแก่ภิกษุได้นอกจากฟังธรรมแก่ นอกจากฟังธรรมที่ภิกษุแสดงธรรมนั้นประมาณนี้นะประมาณในแปดข้อนี้ แต่ก่อนที่จะเป็น จะจะเป็นภิกษุณีได้เนี่ยต้อง เขาเรียกว่าสิกขามานาก่อนสองปี แล้วครุธรรมด้วยแล้วก็สิกขามานาสองปีด้วยหมายความว่า ต้องถือศีลตั้งแต่ปาณาติบาตถึงวิกาลโภชนาเนี่ยทั้งศีลหกเนี่ย ถึงสองปีเฉยๆนะถ้า ศีลขาดข้อใดข้อหนึ่งให้นับให้นับใหม่ให้ครบสองปีนะ นี่คือครุธรรมแปดประการที่สตรีในสมัยนั้นต้องปฏิบัติตาม พระพระนางก็ยินดีรับด้วยด้วยความยินดี พอรับเสร็จแล้วท่านพระนางก็ปฏิบัติตัวปฏิบัติตนจนเป็นภิกษุณีและ ขวนขวาย มาเป็นความเพียรจนสำเร็จพระอรหันต์ ซึ่งท่านเป็นภิกษุณีองค์แรกของโลกเลยนะพระนางประชาบดีโคตมี อีกท่านองค์ที่สองพระนางเขมาเถรี พระนางเขมาเถรีเนี่ยท่านเป็นลูกของกษัตริย์ในอีกอีกที่หนึ่งนั้นในสมัยนั้น ต่อมาพอเจริญวัยท่านก็ได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าพิมพิสารนะ พระเจ้าพิมพิสารก็ท่านก็เป็นผู้อุปถัมภ์พระพุทธเจ้าท่านทรงท่านทรงสร้างป่า พระเวฬุวันมหาวิหารในกรุงราชคฤห์ พระนางเขมาเถรีเนี่ยท่าน สดับได้สดับว่าพระพุทธเจ้าน่ะท่านท่านทรงตำหนิในเรื่อง ในโทษของการมัวเมาในร่างกายนะความสวยความงามเนี่ยซึ่งท่าน ท่านก็มีความมีความงามงดงามนะเพราะว่าคำว่าเขมาแปลว่า ว่าทองคำถ้าไม่ถ้ามีผิวกายเหมือนทองคำ เอ่อท่านก็ ทราบว่าพระเจ้าทรงตำหนิเรื่องนี้ท่านก็ไม่อยากเข้าไปใน พระเวฬุวันนะ ทีนี้พระเจ้าพิมพิสารท่านก็ทรงทราบว่าเออ เราเป็นกษัตริย์เราอุปถากพระพุทธเจ้ามาตลอดเนี่ย แต่ มหามเหสีของเราไม่คง ทรงไม่เลื่อมใสเลย ก็คิดอุบายอย่างหนึ่งว่าเออจะให้ เจ้าพนักงานที่ขับขับร้องนะ บรรเลงเพลงเนี่ยขับร้อง พรรณนาเกี่ยวกับพระเวฬุวันว่าสวยงามขนาดไหน พระนางพระนางเขมาได้ฟังแล้วก็อยากจะเห็นบ้าง ก็เลยขอทูลขอเจ้าพระสวามี ไปทรง ไปทรงเดินชมพระเวฬุวันมหาวิหารนะชม ชมไปชมมาก็มี คนแถวนั้นก็เชิญเชิญชวนท่านเข้าไปในสำนักของพระศาสดาพระพุทธเจ้า ในขณะนั้นพระเจ้าทรงแสดงธรรมอยู่เห็นพระนางเขมาพระเจ้าเป็นพระ พระเจ้าของเราเป็น พระพระสัพพัญญูท่านท่านรู้หมดว่าใครเป็นอะไรเป็นอย่างไรมีอุปสรรคอุปนิสัยอย่างไร ท่านเห็นพระนางเขมาท่านก็พระเจ้าก็ทรงนิรมิตนางอัปสรนางฟ้านะ อยู่ข้างๆพัดพัดวีให้ พระนางพระนางเขมาเห็นเห็นเข้า พระเจ้าก็ทรงนิมิตให้นางนางอัปสรเนี่ย แต่ละวัยสามวัยตั้งแต่ยังสาว รุ่นรุ่นสาวรุ่นกลางคนรุ่นแก่เนี่ยจนเหี่ยวแห้งไป จนเหี่ยวแห้งเห็นกระดูกเห็นหนังหุ้มกระดูกเนี่ยพระนาง พระนางเขมาเห็นท่านเห็นแล้วก็ท่านก็พิจารณาตามว่าโอ้ ก็เป็นก็เป็นกับร่างกายของเรานี่นะมันก็มันก็เสื่อมไปเป็นธรรมดา ในขณะนั้นท่านพิจารณาไปตามไปตาม ไปตาม ที่ท่านเห็น ท่านก็สำเร็จพระอรหันต์ในขณะที่ท่านเป็นคฤหัสถ์นะยังไม่ได้บวช ท่านก็เลยขอบวชในสำนักของภิกษุณี ก็เป็นภิกษุณีองค์แรกคนคนที่สองนะ พระเจ้าท่าน อ่า ขอย้อนไปขอย้อนไปที่นึงขอขอย้อนไปพระนางประชาบดีโคตมีพระเจ้าท่าน ทรง ยกย่องให้ท่านเป็นผู้เลิศในด้าน ผู้มี รัตตัญญูหรือว่าผู้มีประสบการณ์ ถ้าผู้ผู้รู้ตันผู้รัตตัญญูหมายความว่าผู้รู้ราตรีนานผู้มีประสบการณ์ ถ้าเป็นพระเถระของฝ่ายชายก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะใช่ไหมถ้าถ้าที่เราจำได้ ถ้าเป็นสตรีก็เป็นพระนางประชาบดีโคตมีเนี่ย ท่านเป็นผู้รู้ผู้มีประสบการณ์มาก ท่านที่สองก็คือพระพระเขมาเถรีเนี่ยพระเจ้าท่านทรงยกย่องว่าเป็นผู้เลิศในด้านมีปัญญามาก ในทางอิสทางทางทางสตรีนะถ้าท่านถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็ท่านพระสารีบุตร พระสารีบุตรเป็นผู้เลิศในด้านผู้มีปัญญามาก ต่อมาท่านที่สามก็คือ พระนางอุบลวรรณาเสอุบลวรรณาเถรี พระอุบลพระอุบลวรรณาเถรีเนี่ยท่านเกิดในตระกูลเศรษฐี ถ้ามีผิวถ้าที่ชื่อว่าอุบลเพราะว่าท่านมีผิวเหมือนเหมือนอุบลนะดอกดอกดอกบัว ดอกบัวสีเขียว เมื่อเจริญวัย ได้วัยที่จะอภิเษก ก็มีพวก คหบดีพวกเศรษฐีทั้งหลายกษัตริย์ทั้งหลายมาสู่ขอ พ่อของท่านพ่อของ พ่อของพระอุบลวรรณเถรีเนี่ยก็รู้สึกลำบากใจว่าจะยกให้ใครดี ก็เลยนึกอุบายว่าให้พระองค์ท่านอุบลอุบลนาอุบลวรรณาเนี่ยบวชบวชดีกว่า ท่านอุบลพระนางอุบลวรรณาก็รับรับรู้สึกรู้สึกยินดียิ่งก็อยากอยากจะบวชบ้างก็บวชบวชเป็นภิกษุณีนะ พอบวชภิกษุณีท่านก็อยู่ในสำนักภิกษุณี มีอยู่วันหนึ่ง ท่านทำลงลงทำความสะอาดอุโบสถท่านจุดจุด ประทีปคบเพลิงนะ ท่านก็ใช้คบเพลิงเนี่ยเพ่งดูเป็นกสิณ เป็นเตโชกสิณ จนเพ่งไปเพ่งมาเพ่งเพ่งเพ่งอยู่ทุกวันนะ ท่านก็เลย ได้ แค่เพ่งกสิณจากเตโชกสิณนะเป็นบาปเป็นฐานในการทำวิปัสสนา จนสำเร็จพระอรหันต์ มีอยู่วันหนึ่ง นันทมานพเนี่ยซึ่งเป็นลุงซึ่งเป็นลูกลูกของลุงของของท่านเองของพระนางอุบลวรรณาเนี่ย ท่านรู้สึกชอบแกแกรู้สึก นันทมานพเนี่ยรู้สึกชอบ อุบลวรรณาตั้งแต่สมัยยังเป็นคฤหัสถ์แล้ว ก็แอบแอบเข้ามาในในป่า ขณะนั้นท่านอุบลวรรณาเถรีเนี่ยสมัยสมัยนั้นพระเจ้ายังยังอนุญาตให้ภิกษุณีอยู่ในป่าได้ ท่านก็อยู่ในป่าบิณฑบาตในป่าท่านกลับมาบิณฑบาตเสร็จกลับมาในกระต๊อบ นายนันทมานพเนี่ยแอบเข้ามาในบ้านในกระต๊อบของท่านและอยู่ใต้เตียง พอท่านวรรณาอุบลวรรณาเข้ามาเพราะนั่งบนเตียงปั๊บนายนายมานพนันทมานพเนี่ยก็ ออกจากใต้เตียง มาข่มขืนท่านนะมาข่มขืนท่าน นักพระนางโอนาก็ว่าอย่าทำท่านอย่าทำแบบนี้เลยท่านจะชิบหายแล้วนะ มานพในนั้นพระมานพเนี่ยเมื่อ เอ่อกลางคืนเสร็จแล้วหลีกออกไป พอเดินออกออกไปจากกระต๊อบทีเดียวก็โดนธรณีสูบลงอเวลงอเวจีมหานรกทันทีนะ ก็ล่วงเกินต่อพระพระอรหันต์ เอ่อก็มีคนถามว่าพระอรหันต์ยังมี ยังมีกำหนัดอยู่หรือไม่พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระขีณาสพพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย ไม่ยินดีในกามไม่เสพกาม เสมือนกับน้ำตกลงใบบัวฉันใด ตกตกตกลงไปฉันนั้นหรือแม้กระทั่ง เปรียบเสมือนกับเมล็ดผักกาด ที่ไม่อยู่ที่ไม่อยู่ในใบแหลมของเหล็กแหลม หมายความว่าพระอรหันต์เนี่ย ไม่ ไม่มีอารมณ์ทางเพศนะนะพูดพูดตรงๆนะ ยังไง ท่านไม่ดีในกามอยู่แล้วไม่ไม่เสพกามอยู่แล้วท่านหมดสิ้นซึ่งกิเลสตัณหาทุกอย่าง นี่ก็เป็น พระองค์ที่องค์พระภิกษุณีองค์ที่สาม พระท่านพระโมคคัลลาเถรีเนี่ยได้การได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เลิศทางด้านมีฤทธิ์นะเพราะว่าท่าน สำเร็จอรหันต์ ปฏิสัมภิทาญาณด้วยนะ ก็มีแค่นี้พระองค์มีสามองค์แรกก่อนนะเพราะว่าค่อนข้างจะเยอะ มีทั้งหมดสิบสามองค์นะเดี๋ยวเดี๋ยวทยอยทยอยพูดไป ก็ ก็มีเพียงเท่านี้ก็สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกคนจงมีความสุขความเจริญประสบแต่ความสุข ความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ